อุตรดิตถ์จัดแถลงข่าวการกิจกรรมเดินวิ่ง เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน 2022 ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ณ หอประชุมน้ำเงินชมพู โรงเรียนอุตรดิตถ์ ดร.วีรพันธ์ ดอนท้วม ผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยนายกัมพล หฤทัยวิจิตรโชค ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง นายธนพล คิดอ่าน นายกสมาคมผู้ปกครอง และครู นายอเนก อ่วมแจง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ชลายุทธ ครุฑเมือง นายกสมาคมศิษย์เก่า และนายนิคม คล้ายชม ประธานชมรมข้าราชการครูบำนาญ โรงเรียนอุตรดิตถ์ ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งสานสัมพันธ์ สายใย เรียงร้อยดวงใจ ชาวน้ำเงินชมพู ภายใต้แนวคิด เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 โดยจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียน ผู้ปกครอง และครูโรงเรียนอุตรดิตถ์ เพื่อเติมเต็มความรักและความห่วงใยของครอบครัว ภายในรั้วน้ำเงินชมพู เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง ระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียนอุตรดิตถ์ และเพื่อจัดหารายได้ให้แก่เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอุตรดิตถ์ในการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่ง กึ่งแรลลี่ โดยเริ่มตั้งแต่ประตูโรงเรียนอุตรดิตถ์ฝั่งประตูอินใจมี ผ่านสี่แยกโรงเรียนอุตรดิตถ์เข้าถนน8 วา มุ่งหน้าสู่สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก ตลอดจนผ่านถนนประชานิมิตร และสิ้นสุดจุดเส้นชัยที่ประตูโรงเรียนอุตรดิตถ์ รวมระยะทางทั้งสิ้น 2 กิโลเมตร จะมีการปล่อยตัวเวลา 6 นาฬิกา โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ออกกำลังกาย พร้อมร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นตามระดับชั้น โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้จัดขึ้นอย่างสนุกสนาน อีกทั้งลุ้นรับรางวัลจากการร่วมกิจกรรมจุดต่างๆ ใน 6 ฐานกิจกรรมดังนี้ ม.1 สนามกีฬาบาสเกตบอล ม.2 สนามกีฬาเทนนิส ม.3 ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัด ม.4 บริเวณศาลาจตุรมุขหมู่ ม.5 ประตูฝั่งศูนย์ราชการจังหวัด ม.6 สวนสาธารณะจังหวัด ทั้งนี้ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างมั่นใจ เพราะทางโรงเรียนอุตรดิตถ์มีการวางแผนเส้นทางและจัดระบบความปลอดภัย ตลอดกิจกรรม รวมถึงจุดพยาบาลตลอดเส้นทางให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อป้องกันเหตุอันไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้น ท่านที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ประชาสัมพันธ์โรงเรียนอุตรดิตถ์หรือสนับสนุนกิจกรรมของเครือข่ายผู้ปกครอง ด้วยการสั่งซื้อเสื้อตัวละ 250 บาท รายได้ทั้งหมดจากการจัดกิจกรรมนำเข้าเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอุตรดิตถ์
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยได้จัดงานวิ่ง โดยใช้ชื่อวิ่งว่าเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครั้งที่1นะครับซึ่งเรามีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือ อยากจะรณรงค์ให้กับ สมาชิกในครอบครัวของเรานั่นก็คือทั้งทางคณะผู้บริหารคณะครูนะครับ รวมถึงผู้ปกครองและนักเรียนได้มีสุขภาพที่ดีร่วมกันนะครับและวัตถุประสงค์ข้อที่2ก็คือ เรา จัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อจัดหารายได้เข้าสู่กองทุนของเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอุตรดิตถ์ซึ่ง กองทุนนี้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนหลักกองทุนหนึ่งนะครับของโรงเรียนที่จะช่วยโรงเรียนในการสนับสนุนพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการศึกษาซึ่งดีเลิศอยู่แล้วเนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะเราเน้น ไปที่ตัวเด็กนักเรียนให้มีความพร้อมสมบูรณ์ทั้งทางด้านสติปัญญา ทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับ ยังเปิดโอกาสให้กับผู้สนใจผู้ที่ต้องการที่จะสนับสนุนกิจการของโรงเรียนนะครับก็มาร่วมสนับสนุนแล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราได้เราจัดในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 นี้ครับ
โรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 114 นะครับ 114ปีโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ
ปวินกับอเนกธรรมใจ
มีนักเรียน
News24 TV รายงาน
2,668 คนครับ